เดือนหน้าค่ะจะมีแฟนมีตใช่ไหมคะ
เดือนหน้ามีแฟนมีตครับ
ที่ไหนนะคะ
ฟิล์ม
ที่ประเทศอะไรเอ่ย
เราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
เห็นแฟนคลับ
แต่มันมี
โอเค
แท็กมาเนาะ
โปสเตอร์มันออกมาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มีแฟนมีตคู่กับแจมนะครับ
อ่า
ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
แต่มันมีโปสเตอร์ออกมาแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน ตื่นเต้นขนาดไหนคะ
ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะที่เราจะต้องไปเจอ
ความหล่อครับ
เออ
เพราะว่าเราฉีด
ภาษา
Belotero Revive แล้วความหล่อจะมาก
โอ้ ย
ขายตลอด
ขึ้น
อย่างภาษาเราต้องเตรียมภาษาจีนไหมคะต้องทักทาย
อ้าว
พอ
ว่านี่
เอาเมื่อก่อนนี้เราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะ ได้ใช้จริงไหมคะ
ไป
ต้องซื้อบัตรครับถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร
เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วยังครับเพราะว่าแจมยังซ้อมแฟนมีตตัวเองอยู่
ยังซ้อมกันอยู่
เดี๋ยวรอให้แจมจบแฟนมีตตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหมแฟนมีตแรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
แง้ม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 
ใจที่เราอยากได้
แง้มแง้มโอ๊ย
ไม่ใช่อ๋อโชว์ก็ special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
อันนี้กี่วันเอ่ยกี่วันกี่รอบหรืออะไรยังไง
ฮะ รอบเดียวครับรอบเดียว
อันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆมีติดต่อเข้ามายัง
มีครับมีครับมีอีกหลายประเทศมีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
เออ
แสดงว่าอ่ะทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ใช่ครับแต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับอยากไป
ประเทศนึงไปหลาย
เดี๋ยวเคลียร์คิว
ได้ไม่มี
ครั้งได้
ให้
ปัญหา
เลิศเลิศเลิศ
ประเทศนึงไปหลายครั้งได้
ได้ครับชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เออ
อยากเดินทาง
เอาง่ายๆว่า first fan meeting ครั้งแรกคู่ครั้งแรกต่างประเทศจะต้อง
ปังแน่
เซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
นั่น
แน่
ทำไมเลือกไปทำไมต้องไปที่มาเก๊าก่อน
ทำไมที่ต้องไปที่มาเก๊าก่อนผมว่าใครหลายๆคนก็อยากไป รวมถึงผมด้วย
เรียกว่าปีนี้ก็จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับบินตามกันได้ทันนะฮะ
เออ อ่ะ
อ่ะเรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
เอะอะก็ทอด
เอะก็ถอดเอะก็
เออาปลดกระดุมเสื้อ
เวลาถ่ายรูป
แหวกอย่างเงี้ย
เออาปลดกระดุมเสื้อ
เออ
คือมิดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
ห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้แอร์ทำงานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะ
โอ้ยยังไม่ถึง 50% เลยครับ
แต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะตอนนี้
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไง ยังไม่ยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกแพคแน่นๆชัดๆอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างได้เลยอ่ะ
โอ้โห
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
เวลาเล่น
คือมีเวลานอนเนาะ
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส
อืม
ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง
คือมันต้องทุกวันเลยไหมคะ
พยายามจะให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยงานด้วย
ตอนนี้กลับมาทำอาหารคลีนกินเองใดๆเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ ก็พยายามที่จะให้คลีน100%เหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปกอื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
อ่า
ได้
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
แต่อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องเป๊ะ100%
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมคะว่ากี่เดือนถึงจะได้อย่าง
ยังไงเออ
100%ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลา3 เดือนแต่ว่าด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบ100%
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ยออกไปกองอากาศร้อนมันมี
แล้วรู้สึกไหมว่า
เออ
อาการแบบ
บู
วูบวาบเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติหวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร
อืม
outdoor หรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรอย่างเงี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพ
ส่งผลกระทบกับ
ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อืมอย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างอะคะ
คือผมว่าด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็ admit ไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมามันแบบผมเยอะไป แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้ อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบ ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่งมาทักเราไหมอ่ะ ถ้ามันกินไม่ได้
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้
อ่า
เพราะว่า ไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
โอเค
โอเคนะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ